ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมนายนะผมนะ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวผลใหม่ใน map ในระบบ map Heartbeat นะผมนะ ซึ่งใครที่เริ่มดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เอาล่ะไปเริ่มมาเลย ซึ่งผลใหม่ในเกมนี้ก็คือผลมังกรนะครับ ซึ่งผมก็ เพิ่งสุ่มได้เมื่อกี้แล้วก็ดีใจมาก เอาล่ะวันนี้เราเราจะมารีวิวนะครับผม ซึ่งผลมังกรเนี่ยคือร่างคนมันใช้ skill ไม่ได้นะ เนี่ยมันใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ทุกมันใช้ไม่ได้ทุก skill นะ คือต้องแปลงร่างก่อนนะถึงจะใช้ได้ โอ้ นี่มันมันก็จะแปลงร่างโอ้ยเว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 ้ย นี่เป็นผลมังกรตอนแปลงร่างครับผมนะ ก็เหมือนใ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 นอนิเมะนะแต่ว่า ผอม ผอมมากผอมไปหน่อยด้วย เอาล่ะเรามารีวิว skill กันเลย โอ้เป็นเลยเว้ยเป็นไรเนี่ย อืม เอาล่ะ skill แรกคือรอหรือคำรามนะผมนะจะเป็นแบบนี้ ฮะ เนี่ยจะคำรามอย่างนี้นะซึ่งระยะกว้างมาก เอาล่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวคำรามใหม่นะ มือเดียวคำรามก็สวยดีนะต่อไป skill สองนะ Blast Bullet นะหรือว่ากระสุนไฟ อะไรทำนองนั้นแหละ skill นี้ก็ต้อง skill นี้กดคลิกได้นะแล้วก็ลิงได้มันจะชาร์จอย่างนี้แล้วก็ยิงปิ้วปิ้วปิ้วอย่างนี้นะ ซึ่ง skill นี้ก็ค่อนข้างจะรุนแรงนะ เดี๋ยวผมเปิดคลิปรอยิงให้ดูนะ เนี่ยจะเป็นจะเป็นแบบนี้นะจะเป็นกระสุนแบบเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่เป็นเอฟเฟกต์ไปเลยนะ ต่อไป skill สามทอร์นาโดซึ่งอันนี้ก็เหมือนผลมังกรใน King Legacy นะก็คือตัวมังกรเราจะหมุนแล้วก็เป็นพายุขึ้นมาอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าถ้าซึ่งถ้าถามว่าแรงไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ต่อไป skill สาม Violet Rain หรือว่าฝนสีม่วง อันนี้เป็นตรงๆนะคือฝนสีม่วง ซึ่งเมื่อกี้นี้ผมก็งงเหมือนกันคือเหมือนกับเป็นการเรียกฟ้าผ่านะ เนี่ยอยู่ดีก็ระเบิดมาอย่างงี้ซึ่งน่าเรียกฟ้าผ่า ซึ่ง skill นี้คือรุนแรงมาก เดี๋ยวลองใหม่นะ อันนี้ฟ้าผ่านะ ถือว่าให้รุนแรงแล้วก็กว้างทีเดียวต่อไป skill สาม อันนี้ผม บอกเลยยกย่องเกินแล้ว Blast Beam หรือว่าหรือว่าอะไรมันเรียกอะไรนะ หรือว่าโบโลเบสในเรื่องนี่แหละซึ่ง ในเกมนี้ก็ค่อนข้างจะสวยนะ เป็นอย่างเงี้ยชาร์จแล้วก็บูมเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วคือมันลากได้อะ เนี่ยความโกงมันมันลากได้แล้วก็แรงมากเลย โอเค เนี่ยเดินลากอย่างงี้นะเราเนี่ยก็ลากได้ไปเรื่อยๆเลย ซึ่งโดยรวมแล้วผลมังกรค่อนข้างที่จะดีมาก ซึ่งระดับการหายากคือ mythical นะครับผมนะ ซึ่งผมผมพอผมสุ่มได้คือดีใจมาก แต่ก็เลยเอามารีวิวให้ให้ดูนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็อ่ะเดี๋ยวไม่ได้เออโอเคเอาเอาเอานี่ผมจมน้ำตายเนี่ย เออ เออมาแล้ว ซึ่งเรื่อง skill เราผ่านแล้วต่อต่อไปเรามาดูเรื่องโมเดลบ้างนะ นี่ตอนแปลงร่างมีควันอย่างนี้นะ ต่อไปดูโมเดลก็อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกคือมันผอมนะ ก็ได้เป็นประมาณนี้คือเหมือนในเรื่องอะนะ แต่คือผอมไปแค่นั้นแหละ ซึ่งได้แต่ว่าเหมือนในคิงไหมก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเลยนะ แต่เกมนี้คือเอฟเฟกต์มัน cooldown ไวกว่า แล้วก็ค่อนข้างเราค่อนข้างที่จะไม่ค่อย lag เท่าไหร่ซึ่งใครที่จะหาก็ง่ายๆนะสุ่ม หรือไม่ก็รอเกิดแต่รอเกิดน่ายากหน่อยอย่างคือใช้ Robux สองพันเก้าสิบเก้าหรือถ้าสุ่มเนี่ยก็ยากมากๆแต่ผมบังเอิญสุ่มได้นั่นแหละ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะ ซึ่งเป็นผมใหม่ที่เพิ่งอัปเดตวันนี้นะ ซึ่งก็ผมบอกไว้ต้นคลิปแล้วว่าคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ bye